สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ป้าเหมียวมาแล้วเด้อป้าเหมียวสิมากินอันนี้ไหมอันมาม่าสุกี้มาม่า เอามาม่ามาต้มใส่เครื่องใส่หยังใส่ไข่ใส่กุ้งใส่อันลูกชิ้นเบิ่งอันแนวกินป้าเหมียวเด้อจ้าเด้อ แต่แซ่บบ่จ้า มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ ข้าวแลง วันนี้ป้าเหมียวกินข้าวแลงเด้อจ้าใส่เบิ่งโอ้ยเครื่องหลาย เป็นตาแซ่บคลุกให้เข้ากันก่อนนะจ้าเนาะ นี่เป็นป้าเหมียวสิมาเว้าว่าอัน อาทิตย์ที่แล้วแหม นอกจากป้าเหมียวอัน ได้สั่งผลไม้อาหารทะเลอาหารแห้งอาหารทะเลแห้งอาหารทะเลสดไปให้แม่ อันอยู่เมืองไทยกินเนาะจ้ะ อันขึ้นฮอดแล้วปกติอันป้าเหมียวก็สิกลับเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะปีนี้ช่วงเดือนนี้เนาะจะกลับเมืองไทยได้อยู่เมืองไทยได้ไปหาแม่เนาะจ้ะแต่ว่าปีนี้ป้าเหมียวบ่ได้ไป แต่ที่นี่ป้าเหมียวอันเห็นแม่ค้า อัน แม่ค้าคนนี้อัน เพิ่นอยู่อันประเทศเดียวกันกับอันป้าเหมียวนี่แหละจ้ะประเทศอังกฤษเนาะ โอ้แซ่บ อยู่ประเทศอังกฤษนี่แหละจ้ะ อันเพิ่นขายของอยู่อันประเทศอังกฤษแล้วก็ ส่งประเทศไทยนำจังซี่ล่ะจ้ะป้าเหมียวก็เลยสั่ง ป้าเหมียวได้สั่งทุเรียนสั่งมังคุดลองกอง ลิ้นจี่ อัน อิหยัง หลายอย่าง องุ่น แล้วก็อัน อาหารทะเล กุ้งหอยปูปลาหมึก เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อันหยัง อาหารทะเลสดอาหารทะเลแห้งพวกปลาแห้งปลาหางกระเบนปลาช่อนแห้งหยังซี้จ้ะ ไปให้อันคุณแม่ อยู่เมืองไทย อุ้ย คิดฮอดแม่ บัดทีนี้ก็อัน ได้โทรไปบอกเราเราแซ่บเราอันมักโอ้ยเห็นแม่เราได้กินมีความสุขป้าเหมียวก็มีความสุขเนาะจ้ะเนาะ จ้ะพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้า มาม่าจ้ะ จ้ะต้มมาม่าแซ่บๆจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะ แซ่บ ใส่เครื่องปรุงหลายๆแซ่บแซ่บ ผักก็ได้จากสวนหลังบ้านนี่จ้ะป่ะ ผักบุ้งกับอันกวางตุ้งมาลวกใส่ แซ่บอีหลี เฮ็ดมาม่า อันต้มมาม่าแล้วก็ใส่อัน น้ำจิ้มสุกี้นะจ๊ะแซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อจ้ะมากินน้ำกันเด้อจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อมาม่าสุกี้สุกี้มาม่า ใส่ลูกชิ้นหลายอย่าง ใส่ไข่น้ำลูกชิ้นลูกใหญ่ๆตัวใหญ่ๆลูกชิ้นไก่ เดี๋ยวป้าเหมียวขอไปเอาจานมาใส่เปลือกกุ้งกันด้วยจ้ะ <laughs> เจ๊กินกุ้ง ดูจ้ะเนาะ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้า แซ่บอยู่จ้ะ ย่างแซ่บเลย เฮ็ดเบิ้งเด้อจ้ะเฮ็ดเบิ้งเฮ็ดกินคือป้าเหมียวเนี่ย กุ้งก็ตัวใหญ่ๆจ้ะนี่กุ้ง เห็นป่ะจ้ะกุ้งตัวใหญ่ๆ ตั้งแต่แกะกุ้งกินกุ้งไข่พร้อมมีไข่พร้อมกุ้งอ่ะ แซ่บ ว่าเสียนป้าเหมียวก็ว่าสิสั่งขนมนมเนยไปให้อันแม่ทางเมืองไทย ตอนนี้เราก็กินผลไม้ยังไม่ทันได้เหมือนดอกเมื่อวานนี่วันอังคาร เมื่อวานนี่วันอังคารแม่นบ่จ้ะแล้วก็อัน ผลไม้ อันอาหารทะเลสด ก็เพิ่งไปส่งเมื่อวาน แล้วส่งรูปมาให้เบิ่ง ว่าเราได้รับของแล้ว เนาะจ้ะ เขาก็ดีใจได้กินอาหารทะเล ป้าเหมียวก็ดีใจว่าแม่มีความสุข ปีหน้านี่ก็เบิ่งก่อนว่าอันสิเป็นแบบใด โควงโควิดกันก็ได้สิเซาบ่ คันเซาก็สิได้ไปหาแม่ ได้กลับเมืองไทย แต่ว่าโอ้ยค่าตั๋ว เครื่องบิน ได้ยินข่าวว่าอันขึ้น แพงอย่างแพงเลย หลุดมือแซ่บๆอร่อยเลยจ้ะ <laughs> สี่มือเลยจ้ะ ก็ สิเบิ่งรอเบิ่งว่าค่าตั๋วเครื่องบินจะมันสิจักบาท ปีหน้า คันมันแพงแฮงหลายก็บ่ไปดอกเสียดายเงิน ก็ได้โอนเงินไปเอา โอนเงินไปให้เราเอาให้ยาย คำใหญ่ๆจ้ายั่วๆคำใหญ่ๆยั่วๆจ้า ลูกชิ้นตาม สั่นสำนีกันนะจ้า ยังไงล่ะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งตองตองไปเหมียวในเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ